น้องๆนักศึกษาท่านใดนะครับใครที่สมัครกับเราแล้วเข้าป่าไปอาจไม่มีวันกลับออกมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ป๊อตกลับบ้านไปกินนมแม่นอนไป
พวกปัญญาอ่อน อยากไปก็ไปกันเถอะกูไม่ไปด้วยหรอก
น้าจะพาพวกเด็กนั่นน่ะ เข้าไปในป่าทางเดิมใช่ไหมน้า
กูว่าไม่นะ กูจะไม่พาเขาไปทางเดิมนะ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ถ้ากูทำแบบนั้นได้นะ กูจะทำกับมึง เชี่ยไปกูไป ไปไป